ฉันคือพลปืนกลหนัก และนี่คืออาวุธของฉัน เธอหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมและยิงกระสุนที่ออกแบบมาเป็นพิเศษราคา สองร้อย ดอลลาร์โดยหมุน หนึ่งหมื่น ครั้งต่อนาที ต้องเสียเงิน สี่แสน ดอลลาร์ในการยิงอาวุธนี้ในเวลา สิบสอง วินาที โอ้อะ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 โอ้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 พระสงฆ์ใครแตะซาชาเนี่ย เอาละนะ ใครแตะปืนฉัน บางคนคิดว่าเขาสามารถอวดฉลาดกว่าผมได้ ก็อาจจะนะ ก็อาจจะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นใครอวดฉลาดไปกว่ากระสุนของผมได้เลย เว้ เว้ ร้องไห้อีกสิวะ ร้องไห้อีกสิวะ